โตเก่าสีชมพู โตใหม่สีเขียว
เอ้ย ต่อหางก่อน ต่อหางก่อน เออ
เหลื่อมตา แล้วแล้วบ่
ยัง ไปนี่แล้ว
เบิ่งบักหุ่ง
ไปเอานางงามโลกนะ
งามโลกอะ เราบินไปฮอดเลย กทม. มันได้นางงามนี่ แต่ว่าเฮ้เด้ เรื่องจริงเด้นี่
เอา ใครเขาเบิ่งไปเนี่ยเป็นหยัง พันธุ์เขือยาว
อ่อนอยู่